ใช่คนนั้นหรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าไม่มีอะไร
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าฉันคิดมากไป
ฮะว่าไปอ้าวแล้วยังไงมันเป็นอย่างงั้นมันบอกหนูว่าไม่ใช่แต่มันไปงุยไปงือกับเขาพำพันนานาอย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละหรอมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอเคค่ะใครก็ได้ช่วยเล่าที่คิดว่าที่เลิกเป็นความผิดเราโทรไอแฟนเก่ากูเศร้าฟรีจะว่าวโนบอกหักแต่เขาว่าไม่ใช่คนดีเธอเลิกกับเต้าน่ารักอย่างเราไปคบไอ้เต้านะ
แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
นานี้
ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังแฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง